สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 0 2687 9999
พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุตรุ่งขำค่ะนักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะคุณวรุตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณโสภาคุณพัฒดลครับ
ค่ะภาพรวมในส่วนของทิศทางราคาทองคำวันนี้ดูเหมือนว่าจะมีแรงส่ง อยู่พอสมควรที่ทำให้ราคานั้นขึ้นมาแถวๆ 1,255 ประเมินทิศทางในภาคบ่ายยังไงคะ
ครับตัวราคาทองคำนะครับก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับในส่วนของกรอบราคาด้านบนเนี่ยยังประเมินแถวระดับ 1,260 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็กรอบด้านล่างเนี่ยบริเวณ 1,240 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจจะยังคงต้องจับตาดูการเคลื่อนไหวของตัวราคานะครับว่าจะทะลุในส่วนของกรอบด้านใดด้านหนึ่งขึ้นไปหรือเปล่าจะเห็นการเคลื่อนไหวของราคาที่ชัดเจนขึ้นนะครับในส่วนของการขยับขึ้นเนี่ยอาจจะต้องดูว่ามีการ test ในส่วนของโซนดังกล่าวเนี่ยถึง3ครั้งแล้วหรือยังนะครับเพราะปกติแล้วถ้ามีการ test มากกว่า3ครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรอบด้านบนหรือด้านล่างเนี่ยก็จะเริ่มเห็นการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนขึ้นหรือว่าพูดง่ายๆว่าอาจจะทะลุหรือไม่ทะลุเนี่ย ก็จะเห็นสัญญาณที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับผม
ครั้งนี้ถ้าจะทดสอบก็จะเป็นครั้งที่3พอดีนะคะ
ใช่ครับครั้งนี้เป็นคิดว่าถ้าขยับขึ้นครั้งเนี้ยผ่านไม่ผ่านเนี่ยน่าจะรู้แล้วครับเพราะว่ามีการก่อนหน้านี้ก็มีการทดสอบมา2ครั้งนะครับ
ค่ะ
ครับอย่างนี้กลยุทธ์ทำยังไงดีครับบ่ายวันนี้จังหวะในการ rebound ต่อเพื่อจะทดสอบแนวต้านดังกล่าวทดสอบแล้วนี่จะทำยังไงดีครับเปิด short หรือว่าเราจะลุ้น long ดีมีปัจจัยอะไรส่งนำไหมครับ
ครับอาจจะต้องใช้ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานเป็นตัวประกอบในการตัดสินใจนะครับก็ในส่วนของสถานการณ์เศรษฐกิจอย่าง ฝั่งจีนเป็นผู้ซื้อทองคำรายใหญ่นะครับก็มีการประกาศในส่วนของการลดการเงินการสำรองหรือ requirement require reserve นะครับระหว่างธนาคารเนี่ยลดลงเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าในส่วนของมาตรการเนี่ยออกมาค่อนข้างเบานะครับโดยมีการลดการสำรองโดยระบุว่าเงื่อนไขที่จะมีการลดการสำรองให้กับธนาคารเนี่ยจะต้องเป็นธนาคารที่มีการปล่อยกู้ให้กับภาคการเกษตรเท่านั้นนะครับซึ่งตลาดก็ยังไม่ได้ตอบรับหรือว่าส่งผลบวกแค่พยุงหรือดันให้ราคามีการขยับขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับอาจจะต้องดูในส่วนของสกุลเงินดอลลาร์เพิ่มเติมนะครับซึ่งในส่วนของสัปดาห์นี้ก็จะมีการประมูลในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับปริมาณการประมูลค่อนข้างสูงก็ต้องดูว่าดอลลาร์เนี่ย สามารถแข็งค่าแล้วก็ทรงตัวในระดับสูงได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ผลการประมูลเนี่ย ในส่วนของราคาพันธบัตรลดลงแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยขยับขึ้นหรือเปล่านะครับซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะชี้นำหรือสะท้อนออกไปยังตัวดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ที่มีการแข็งค่าขึ้นนะครับซึ่งการแข็งค่ายัง ขึ้นมากๆเนี่ยก็ยังกดดันให้การขยับขึ้นของราคาทองคำไม่ผ่านอยู่ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นภาพรวม upside ด้านบนดูจะเหลืออีกนิดเดียวแล้ว แต่ว่า downside ด้านล่างดูจะเปิดกว้างมากกว่า แนะนำกลยุทธ์การลงทุนช่วงบ่ายวันนี้ ยังไงดีคะสำหรับใครที่มี position อยู่หรือว่าใครที่ยังไม่มีคะ
ครับสำหรับคนที่ไม่มี position นะครับยังอยากแนะนำว่าอาจจะต้องดูการเคลื่อนไหวของราคาเพราะอีก5เหรียญเนี่ยถือว่าไม่เยอะนะครับ
ค่ะ
ก็ให้พิจารณาในส่วนของโซนระดับ 1260 ถ้ารับความเสี่ยงได้สูงอาจจะเปิดขายในโซนดังกล่าวนะครับแต่ว่าถ้าไม่อยากรับความเสี่ยงมากนักหรือว่ายังไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยอาจจะชะลอดูไปยังในส่วนของโซนแนวต้านสำคัญหากผ่านได้เนี่ยเรายังประเมินในส่วนของโซนระดับ 1270 ถึง 1273 เป็นจุดเปิดสถานะขายที่สำคัญนะครับเพราะว่าการดีดตัวขึ้นถ้ายังไม่ผ่านเนี่ยมองเป็นลักษณะของ technical rebound หรือการที่ราคาย่อตัวลงมาแล้วก็ดีดขึ้นแล้วก็อาจจะมีการขายกดลงมาอีกรอบนึงนะครับโดยให้ตัดขาดทุนที่ระดับ 1273 เป็นหลักนะครับในส่วนของการย่อตัวมาคนที่มีสถานะขายอยู่ก็อาจจะทยอยปิดสถานะตั้งแต่ระดับ 1243 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลุดระดับ 1240 คนที่ถือสถานะซื้อตัดขาดทุนครับแล้วก็ไปรอปิดสถานะทำกำไรในโซนระดับ 1233 ถึง 1222 ครับ
ครับผม Set 50 M14 วันนี้ประเมินยังไงดีครับ ดูเช้านี้มีสัญญาณฟื้นตัวจะไปทดสอบด้านบนอีกแล้วนะครับ
ใช่ครับในส่วนของ Set50 S50 M14 นะครับถือว่าการขยับขึ้นหรือว่าการดีดตัวขึ้นก็ยังมีแรงซื้อต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ในส่วนของการขยับขึ้นเนี่ยถ้าดูจากระดับสูงสุดของวันนี้ยังไม่สามารถทำระดับสูงสุดได้เหมือนกับทุกวันเนี่ยใน ทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อวานเนี่ยที่ผ่านมานะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของยังคงต้องระมัดระวังแรงขายในส่วนของการขยับขึ้นเรายังประเมินในส่วนของโซนระดับ 990 นะครับเป็นกรอบราคาด้านบนถ้าไม่ผ่านเนี่ยสถานะลองปิดสถานะแต่ถ้าผ่านได้เนี่ยก็ไปชะลอแถวๆระดับ 1,000 จุดเป็นแนวต้านจิตวิทยาครับกรอบด้านล่างเนี่ยประเมินในส่วนของโซนแนวรับระดับ 987 จุดเป็นลักษณะของการเสี่ยงซื้อเล่นสั้นนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดจริงๆเนี่ยก็ชะลอไปที่ระดับ 965 967 ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ภาพรวมในส่วนของทิศทางราคาทองคำนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะดูมี rebound กลับขึ้นมานิดนึง แต่ณระดับ 1,255 จะต้องดูแนวต้าน 1,260 ตัวเลขนี้จะมีนัยสำคัญนะคะ ถ้าขึ้นไปแล้วไม่ผ่าน คุณผู้ชมที่อยากจะเปิด short position เปิดได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านขึ้นไปแล้ว ใครที่มี long position ต่อถือลุ้นกับแนวต้าน 1,270 ด้านบนได้นะคะ ภาพรวมในส่วนของทิศทางราคาทองคำก็ต้องจับตาดูเรื่องของปัจจัยพื้นฐานด้วย ดูเรื่องของ
ครับผม
จีนต่างๆ ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ ที่จะมีการประกาศออกมานะคะ
ครับผมนั่นคือภาพรวมของตลาดทองคำนะครับมาดูตลาดหุ้นกันดีกว่าวันนี้อย่างที่ได้เรียนไป